มันหวานฝรั่ง เห็นสูตรเข้าใน Facebook ลองทำดู ปอกเปลือกล้างให้ดี หั่นบางๆ นำไปนึ่ง ประมาณ 15-20 นาที หรือจนฝามันฝรั่งจะสุกดี เติมน้ำตาล 1/3 ถ้วยตวง หรือตามชอบ ใส่กะทิกล่อง 120 ml บดมันให้ละเอียด ใช้เครื่องทุ่นแรงจะได้เสร็จไวๆ จะได้เนื้อประมาณนี้ ถ้าชอบหวานก็เพิ่มน้ำตาลได้ ใส่ไข่ไก่ 3 ฟอง ใช้เครื่องเหมือนเดิม ตีไข่ให้เข้ากับเนื้อส่วนผสมของมันบด มันหวานของฝรั่ง เนื้อไม่แน่นเหมือนมันหวานสีม่วง สามารถที่จะเติมแป้งข้าวโพดได้ 2 ช้อนโต๊ะ ถ้าต้องการให้เนื้อสัมผัสแข็ง เติมมะพร้าวอบแห้งนิดหน่อย ไม่มีสูตรตายตัว อยากใส่เยอะก็ได้ ใช้พิมพ์กระดาษ รองด้วยถ้วยที่ทำจากฟอยล์ เพื่อที่จะไม่ให้เสียรูปทรง เพราะเนื้อส่วนผสมของเรามันเหลว หวังว่าจะไม่ติดถ้วยกระดาษ เพราะเพิ่งซื้อมาใช้ครั้งแรก เทลงพิมพ์ประมาณครึ่งถ้วย นำไปนึ่งในน้ำเดือด ประมาณ 15-20 นาที ทดสอบขนมก็ใช้ไม้แหลมจิ้มลงไป ถ้าแห้งก็นั่นหมายถึงขนมสุก ยกลงจากเตาทิ้งไว้ให้เย็น แล้วค่อยเอาออกจากพิมพ์ ถ้าเอาออกตอนนี้จะทำให้ขนมไม่อยู่ทรง เพราะเนื้อขนมนิ่มมาก